สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวมิถุนนะคะ คือเรื่องอะไรวันนี้จะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวมิถุน การงานการเงินนะคะ ความรักโชคลาภนะคะ เนื้อคู่ โอเค อลิสขอห้าใบก่อนนะคะ ห้าใบแรกนะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่โอ้หนึ่งเหรียญนะคะ โชคลาภนะคะ อัศวินถือไม้เท้าโอ้ไม้เท้าขึ้นมาแล้ว ควีนถือไม้เท้าค่ะ การงานนะคะ สามเหรียญแล้วก็แปดเหรียญ เป็นไพ่เกี่ยวกับการเงินขึ้นมานะ โอเค เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย เป็นไพ่โชคลาภนะเพื่อนๆ การมีเงินเก็บนะคะก็ได้นะ เงินฟลุกๆที่คุณแบบไม่คิดว่ามันจะได้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ทางด้านการเงินที่ดีมากๆเลย ส่วนใหญ่อลิสเปิดปีนี้นะชาวมิถุนนะคะ กับชาวกรกฎเนี่ย การเงินค่อนข้างจะดีนะคะ แล้วนี่สามเหรียญก็ขึ้นมาอีก สามเหรียญเนี่ยเป็นการค้านะคะ มุ่งมั่นสร้างฐานะ การค้าการลงทุนอะไรต่างๆ ถ้าชาวมิถุนคนไหนต้องการที่จะทำอะไรเป็นของเราเองนะ ทำธุรกิจเล็กๆก็ได้นะคะ นี่ประสบความสำเร็จดีมากๆเลย เป็นไพ่ของการสมัครงานได้นะ ถ้าคนไหนต้องการที่จะ เปลี่ยนสายงานหรือว่าเปลี่ยนงานเนี่ย เรายิ่งอัศวินถือไม้เท้ากับควีนถือไม้เท้าขึ้นมาอีกนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จนะ มีคนให้ความช่วยเหลือก็ได้สนับสนุนนะคะ ดีมากๆ แล้วไพ่แปดเหรียญเนี่ยขึ้นมา คุณต้องขยันนะอืมถึงจะได้เงินนะคะ ไพ่แปดเหรียญเป็นไพ่ของการขยันมุ่งมั่น ทุ่มเทสร้างงานสร้างเงินนะคะ ส่วนใหญ่นั่งเฉยๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้เนี่ย ต้องขยันแบบอัศวินเพื่อนๆ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เอ่อ ต้องควบม้าต้องไม่หยุดนิ่งนะคะ จะต้องขยันทุ่มเทแล้วจะประสบความสำเร็จได้แปดเหรียญขึ้นมา แต่โชคดีที่ชาวมิถุนนะคุณได้หนึ่งเหรียญมาตั้งแต่ไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของการ มีดวงดีนะคะเกี่ยวกับด้านการเงินนะ ไพ่ใบที่สองขึ้นมา อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย อย่างที่บอกเลยถามว่าเหนื่อยหนักไหม ในการสร้างงานสร้างเงิน โอ้โห เหนื่อยมากๆเลยนะคะ อัศวินเป็นคนไม่หยุดนิ่ง ยิ่งใครนะคะ ทำงานที่เกี่ยวกับต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะเพื่อนๆ ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นคนทำอาชีพนี้นะ เช่นเซลล์นะคะ ขนส่ง กรมโยธา แอร์สจ๊วต อะไรที่ต้องเดินทางบ่อยๆเนี่ย ดีมากๆนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จสูง แล้วยิ่งได้เนี่ยแปดเหรียญขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อเป็นการ confirm นะ แล้ว Queen ถือไม้เท้าขึ้นมา ถ้าคุณต้องการทำกิจการอะไรที่เป็นของเราเองเนี่ย อย่างสามเหรียญอย่างที่อลิสบอกเนี่ยนะคะ การลงทุนการค้าก็ได้ โอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลย หรือคุณอาจจะมีใครมาชักชวนคุณให้ทำอะไรเล็กๆร่วมกันก็ได้นะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าคู่สัญญามากยิ่งขึ้นก็ได้ การเจรจาทางธุรกิจนะคะ ประสบความสำเร็จ การงานประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่ในสายงานคุณให้การสนับสนุนให้งานใหญ่ๆกับคุณก็ได้ หรือเป็นไพ่ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ขออีกห้าใบนะคะ ไพ่ The Star ค่ะ โอ้ คนโสดนะคะ เป็นไพ่ คิงถือถ้วยค่ะ เกี่ยวกับความรักนะ โอ้ Queen นะคะ กับ King ขึ้นมาพร้อมกันเลยเพื่อนๆ ถือไม้เท้า การงานเด่นมากๆนะคะ Chariot ขึ้นมา โอ้ นะคะ การต่างประเทศแล้วก็ สองไม้เท้าก็ขึ้นมาเกี่ยวกับต่างประเทศเด่นเช่นกันสำหรับชาวมิถุนนะ โอเค เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ The Star ไพ่ใบเนี้ยมีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เป็นลัคนาราศีประจำไพ่นี้ เป็นไพ่ของคนโสดนะเพื่อนๆนะ ที่ถามว่ารอคอยคู่ไหมใช่นะคะ แต่คู่ที่ไม่ดีฉันก็ไม่เอา ฉันก็ไม่เลือกนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าสมมติชาวมิถุนคนไหนที่เพิ่งอกหักนะคะ กับความรักหรือว่ากำลังรอคอยความรักอยู่นะ ไพ่ใบนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดีมากๆเลยนะ เป็นการได้ความสุขสมหวังนะ อืม กับชีวิตรักนะคะ เป็นไพ่ของการอยู่อย่างสงบก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆตอนนี้รู้สึกว่าถ้าความรักมันไม่ดีฉันก็มุ่งเนี่ยทำงานนะคะ เพราะไพ่งานเนี่ยมันขึ้นมาเยอะมากๆเลยเนี่ยนะคะ ไม้เท้า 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 ไม้เท้าขึ้นมา แล้วเหรียญก็ขึ้นมาอีกนะ คุณก็มีความสุขกับชีวิตโสดของคุณ คนเข้ามาจะต้องถูกสเปค แล้วก็ถูกใจคุณจริงๆ คุณถึงจะเลือกนะ เป็นไพ่ของการรักสงบรักสันโดษอะเพื่อนๆนะ The Star นะคะ แล้วนี่ใบที่สองเนื้อคู่ก็มานะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวมิถุน King of Cups ขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้เข้ามาจะหญิงจะชายได้นะเพื่อนๆ เป็นคนที่ฉลาดมากๆ เป็นคนสุขุม เป็นคนใจเย็นใจเย็นนะคะ ไม่ค่อยชอบทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย อยู่กันแล้วอย่าง อยู่อย่างสงบอะเพื่อนๆแบบ The Star อย่างเงี้ยนะคะ สงบกายนะคะ สุขใจนะ อ่า เป็นคนบอกว่ามีมาดนะ เออ นะคะ แบบดูดีนะคะ มีมาดสุขุมนะ เป็นคนใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ แล้วใบที่สามมา อืม คิงถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ทั้งคิงทั้งควีนเนี่ย อัศวินก็ยังขึ้นมาด้วยเพื่อนๆ การงานชาวมิถุนนะเด่นมากๆ ยิ่งใครนะคะ อ่า ต้องการเปลี่ยนงานใหม่อย่างที่บอก เพราะไพ่การสมัครงานเนี่ยมันขึ้นมา ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะนะคะ หรือว่าคุณมีการแข่งขันทางด้านสายงานนะ คุณส่วนใหญ่ได้จับงานนั้นนะคะ แล้วไพ่ Chariot มีหลายความหมายมากนะ Chariot ข้อแรกเลยนะ ใครต้องการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย อลิสขอพูดควบเลยละกันนะ เพราะสองไม้เท้ามันก็ขึ้นมาด้วยนะคะ ใครต้องการเริ่มต้นงานใหม่ในต่างประเทศ งานนั้นมีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง ใช้ภาษาที่สอง สามเนี่ย ขึ้นมาถึงสองใบเลยเพื่อนๆ โอกาสได้งานนั้นสูงมากๆ โดยเฉพาะใครนะ ยกตัวอย่าง แอร์สจ๊วตเนี่ยมันเด่นมากเลยทั้งสามใบนี้นะคะ เพราะมีการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งเข้ามาแบบอัศวินเนี่ย แล้วก็ไพ่ Chariot การเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งเกี่ยวกับสายงานเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ต่างประเทศนะ เด่นมากๆ สำหรับคนโสดที่กำลังรอคอยความรักอยู่นะ นี่ไพ่ถือถ้วย คิงถือถ้วยขึ้นมา Chariot ขึ้นมา เด่นมาก เรื่องชาวต่างชาติ อลิสลืมบอกคิงถือถ้วยชาวต่างชาติเช่นกัน แต่ว่าคิงถือถ้วยเนี่ยจะเป็นแนวเอเชียเพื่อนๆ จีนเกาหลีนะคะ สิงคโปร์ ไต้หวัน ญี่ปุ่น อะไรแบบนี้นะคะ แบบยังมีความเป็นเอเชียผมดำอยู่นะนะ หรือคนที่ เอ่อไม่ประสบความสำเร็จในความรักก็ได้นะ หย่าร้างมานะคะ แล้วนี่ Chariot ก็ขึ้นมา Chariot เนี่ยเป็นฝรั่งนะ เด่นมากๆเลย เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนพิถีพิถันทำอะไรทำจริงนะคะ ควบม้าศึกออกไปแล้วอะต้องได้ชัยชนะกลับมาเท่านั้นนะคะ เป็นคนละเอียดละออก็ได้นะเออนะคะ เป็นชาวกรกฎเพื่อนๆ แต่ว่าคนเข้ามาไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวกรกฎนะ บางทีอลิสบอกว่าเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นกรกฎนะ ไพ่ใบนี้เป็นชาวธาตุดินธาตุอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็จะแบบตั้งตารอคอย แต่ว่าไม่จำเป็นนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกแบบนั้นเท่านั้นเองนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยต้องการแข่งขันอะไรในด้านการทำงานนะ คุณต้องการโปรเจกต์นี้นะคะ คุณต้องการเป็นที่ยอมรับนะ คุณต้องการที่จะได้จับงานนี้หรือว่าสมัครงานนี้ไปรอคอยไม่ได้สักทีเนี่ย Chariot ขึ้นมานะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะนะเพื่อนๆนะ แล้วไพ่นี่อย่างที่บอกเลยสองไม้เท้าขึ้นมา ด้านต่างประเทศ การวางแผนเพื่ออนาคตในต่างประเทศ การย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศค่อนข้างเด่น จะย้ายตามคู่ครองนะคะ สามีภรรยาย้ายตามครอบครัวหรือว่าย้ายเพราะการงานก็ได้นะคะ เด่นเช่นกันนะอลิสขอสามใบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กัน เจ็ดไม้เท้า ไม้เท้าก็ขึ้นมานะคะ อุปสรรคทางด้านการงานนะ โอ้สิบไม้เท้าก็ขึ้นมาอีกแล้ว แล้วสามไม้เท้าก็ขึ้นมาค่ะ ไม้เท้าก็ขึ้นมาอีกแล้ว ด้านการงานนะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ย ถามว่าการงานคุณมีอุปสรรคไหม อลิสขอพูดควบนะนะคะสามใบนี้เลย เพราะว่าไม้เท้ามันขึ้นมาทั้งหมด การงานมีอุปสรรคนะ แต่ว่า ฝีไม้ลายมือ ความขยัน ความอดทน ความมุ่งมั่นเนี่ย แบบอัศวินน่ะ ส่วนใหญ่อัศวินนะ ขึ้นมานะ มันต้องเหนื่อย มันต้องมีการต่อสู้เพื่อนๆ แต่ส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วยิ่ง Chariot อย่างที่บอกเนี่ย ยังไงก็สำเร็จนะคะ อุปสรรคมีอยู่บ้าง การรับภาระหนักเนี่ย แบบสิบไม้เท้าเนี่ย แบกรับภาระคนเดียว โอ้โห งานเยอะมากๆเลย หรือว่าครอบเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้นะ แบกรับภาระเกี่ยวกับครอบครัวอยู่คนเดียวเนี่ยแต่ว่าเพราะว่า การวางแผนที่ดีสำหรับชาวมิถุนคนไหนที่ยังไม่ได้วางแผนอนาคตนะ เนี่ย ไพ่การวางแผนอนาคตมันขึ้นมานะคะ ถ้าสมมติคุณวางแผนดีๆเนี่ย โอ้โห อนาคตภายภาคหน้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย แสงสว่างเรืองรองเนี่ยนะคะ แบบ The Sun เนี่ยขึ้นมานะคะ จะประสบความสำเร็จนะ โอเค ลิสขอไพ่นะคะ Oracle ห้าใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ไพ่ ดาวพระพฤหัสนะคะ ที่มาจากเรือนกัมมะนะคะ จากราศีมีนของคุณตอนนี้ ตามหลังคุณมาติดๆเลยนะ การงานจะปังมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนก็ได้ อืม โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The Mountain ค่ะ การเข็นหินพุ่นขึ้นภูเขาเพื่อนๆ ไม่ใช่เข็นครกนะ เข็นหินนะคะ เนี่ยแบบสิบไม้เท้าขึ้นมาแบบเนี้ย ถามว่ามันหนักมันเหนื่อยไหมเนี่ย โอ้โห สุดๆไปเลยนะคะ แล้วยิ่งที่บอกอลิสบอกเนี่ย อัศวินมันขึ้นมานะ แต่ว่าถ้าคุณวางแผนดีๆนะ เนี่ยแบบสามไม้เท้าขึ้นมาแบบเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกอย่างนะคะ มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ อืม แล้วเป็น The Fox ค่ะ Fox เนี่ย จิ้งจอกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดเฉลียวเพื่อนๆ การวางแผนที่ดีและความเฉลียวฉลาดของชาวมิถุนนะ ยิ่งชาวมิถุนนะ มีดาวพุธนะคะ เป็นดาว ประจำลัคนาราศีนะ ดาวพุธเนี่ยจะมีการเรียนรู้อะไรเร็ว มีความเฉลียวฉลาดนะคะ มีวาทศิลป์เป็นเลิศเนี่ย แบบชาริออตนะคะ พูดอะไรนะคะ จะเป็นหลักเป็นการ เป็นขั้นเป็นตอนน่ะ เรียนรู้อะไรเร็ว มีไฟในตัวเยอะ มีความทะเยอทะยาน อยากลงมือทำเนี่ย สิ่งนี้อ่ะ แบบ The Frog แบบเนี่ย แบบจิ้งจอกเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จนะ และ Hourglass ค่ะ Hour Hourglass เนี่ย คล้ายๆว่าเป็นไพ่ของการรอคอยอะไรบางอย่างก็ได้นะ รอคอยเวลา ชาวมิถุนกำลังรอคอยอะไรอยู่ การงานการเงินนะคะ การวางแผนไปต่างประเทศนะ หรือรอคอยคู่ก็ได้นะคะ ไพ่ Hourglass มาคู่ที่ใช่นะคะ จะมาในเวลาที่ใช่เสมอนะคะ อืม แล้วไพ่นี่ The Sun ก็ขึ้นมา ไพ่ใบนี้นะเพื่อนๆ The Sun ใน Oracle นะคะ เป็นไพ่ใบเดียวกับ The Sun ในสำรับทาโร่นะนะคะ เป็นแสงสว่างของชีวิต เป็นไพ่ของการเจริญก้าวหน้า เป็นไพ่ของการมีชีวิตที่สุขสมหวัง เป็นไพ่ของคนดวงเฮง ดวงเฮงแบบหนึ่งเหรียญแบบนี้นะคะ เป็นไพ่ของแสงสว่างเนี่ยแบบสามไม้เท้าเนี่ย แสงสว่างภายภาคหน้าเนี่ยนะคะ อะไรที่มันคลุมเครืออยู่ตอนนี้ การรอคอยอะไรที่มันไม่รู้เลยว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะคะ หรือความยากลำบากเนี่ย ในการใช้ชีวิตในการทำงานหาเงินของคุณนะคะ หรือความคลุมเครือในด้านความรักก็ได้นะ คนที่มี status ความรักที่ไม่แน่นอน The Sun มาแสงสว่างนี้นะคะ จะเป็นใบบอกทางอะไรบางอย่างทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตนะ ใบสุดท้ายเป็นไพ่นกกระสาค่ะ ความสงบสุขในชีวิต นกกระสานี่ความหมายดีมากๆเลยนะคะ ความสุขความสงบค่ะ สบายกายแล้วก็สบายใจนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนสมหวังนะคะ กับทุกเรื่องเลยนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักขอบคุณค่ะ